สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเรามาชม power mixer ของ proeurotech นะครับ รุ่นนะครับ pmx-xp8300dsp นะครับ ตัวนี้เป็น power mixer ตัวเล็กนะฮะตัวเล็กนะมี 8 channel นะฮะทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีช่อง line input 8 channel นะครับนะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แบบปลั๊ก XLR แล้วก็มี line input นะครับนะ รุ่นนี้นะฮะให้โปรแกรมเอฟเฟกมานะครับนะทั้งหมด 16 โปรแกรมนะครับนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับนะตัวนี้มีฟังก์ชันครบเลยนะครับนะได้เอฟเฟกแท้นะฮะมีบลูทูธ USB นะครับนะที่หน้าตาสวยงามนะฮะมีหลากหลายสีผสมกันนะครับนะสีส้มสีแดงสีดำตัดสีน้ำเงิน นะครับนะถือว่าโอเคมากนะฮะในแต่ละ channel นะครับนะEQ ให้มาใน 3 band นะครับนะให้มา 3 band low mid high นะครับแล้วก็มี volume effect นะฮะที่ขาดไปก็คือปุ่ม mute นะครับแล้วก็pan balance ซ้ายขวานะฮะแต่ถ้าสำหรับชุดคาราโอเกะนะฮะผมว่าตัวนี้โอเคนะครับโอเคใช้ได้เลยแล้วก็เสียงดีมากๆนะครับนะเพราะในตัวเครื่องยังมี EQ มาให้อีก 7 band นะครับนะสามารถปรับแต่งเสียงได้ตามความต้องการนะครับนะให้ความใสชัดนะครับนะ เรื่องรายละเอียดของเสียงก็ถือว่า สุดยอดนะครับนะและสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับนะเล่นฟังก์ชันได้หลายอย่างนะครับ นะมีทั้ง phone หูฟังนะครับ แต่ที่ตรงนี้นะครับจะเป็น main out นะครับเป็นของ mono phone นะครับไม่มีแบบ XLR นะครับนะแล้วก็มี RCA นะฮะบันทึกเสียงนะครับขาวแดงนะครับตรงนี้นะครับนะหูฟังนะครับเนาะนะครับและโปรแกรมนะครับ Effect นะครับ Effect จะอยู่ตรงนี้นะครับนะ ครับอยู่ตรงนี้นะฮะสามารถปรับได้นะฮะมี replay นะครับแล้วก็ 16 โปรแกรมอยู่ตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างมีฮอ1ฮอ2อะไรนะฮะ room 1 room 2นะครับ reverb delay นะฮะนะก็อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนนะครับชอบแบบไหนก็ ลองปรับ แต่งเสียงดูนะฮะความชอบของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับ นะตัวนี้นะฮะกำลังวัตต์ 300 วัตต์คูณ2นะครับ300 วัตต์คูณ2นะครับนะตัวนี้ก็ถือว่าตัวไม่ใหญ่มากนะฮะสามารถพกพาไปไหนก็ได้นะครับนะพกพาไปไหนก็ได้ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนอยากเอาไปสนุกนะฮะตู้ 2 ใบ นะครับนะ power mix ตัวหนึ่งไมค์ตัวหนึ่งนะฮะก็สามารถร้องคาราโอเกะนะฮะกินเลี้ยงกันได้เล็กๆน้อยๆสบายเลยนะครับหรือว่าใครอยากเอาไปทำเป็นงานอีเวนต์นะครับนะสามารถขับได้ตั้งแต่นะครับนะ15 นิ้วลงมานะครับหรือว่าใครมีดอกตู้ 18 นะครับ 18 นิ้วนะฮะเป็นโครงปั๊มหรือโครงหล่อก็ได้นะฮะก็เปิดใช้งานได้เช่นกันนะครับนะเป็นชุด2คูณ2ได้เลยนะครับกลาง 12 นะครับเบส 15 กลาง 12 เบส 18 ก็ได้นะครับนะลิงก์กันได้เลยนะครับนะอันนี้รับประกันสินค้า 1 ปีนะฮะสำหรับ Power Mix ตัวนี้นะฮะให้เสียงที่ครบครันหนักแน่นนะครับเบสกระหึ่มนะครับนะเบสกระหึ่มนะฮะแล้วก็ให้เอฟเฟกที่ดีมากนะฮะเอฟเฟก ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับนะหรือใครอยากปรับเป็น Echo ก็ได้นะครับนะด้านหลังนะครับจะมีพัดลมนะฮะระบายความร้อนถึง 2 ตัวเลยนะ ตัวนี้นะฮะเปิดใช้งานได้ทั้งวันเลยนะฮะแล้วก็ช่อง Speakon นะฮะมี 4 ช่องนะครับ4ช่องสำหรับต่อลำโพงออกมานะฮะอันนี้เป็นไฟ AC นะครับเรามาลองเปิดสวิตช์ดู นะครับเปิดสวิตช์ดูนะครับโอ้โหพัดลมทำงานแล้วนะครับนี่นะครับ นะเสียง delay นะฮะทำงานดังแป๊ก นะครับถือว่า ระบบนะครับนะพร้อมที่จะทำงานแล้วนะฮะนะสำหรับใครที่ อยากได้ power mixer นะฮะตัวเล็กๆอย่างนี้นะฮะไปใช้งานกำลังวัตต์ที่สูงมาก แล้วก็ให้เอฟเฟกต์ที่ดีนะฮะสำหรับร้องเพลงคาราโอเกะหรือเป็นงานตามผับนะฮะเล็กๆนะครับหรือเป็นร้านอาหารเล็กๆนะฮะหรือร้านกาแฟนะครับตัวนี้เหมาะมากนะฮะให้เสียงที่คุณภาพนะฮะยิ่งใครที่มีตู้ราคาแพงๆนะฮะเป็นสไตล์ JBL หรือว่าจะเป็นของ Yamaha อะไรก็ได้นะครับนะหรือตู้ลำโพง No Name นะครับ No Name ก็สามารถทำให้เสียงดีขึ้นได้นะครับนะหรือไมค์หลักร้อยนะครับนะราคาหลักร้อยไมค์สายนะครับนะไมค์สายไมค์ลอย แต่ทำให้คุณภาพเสียงออกเป็นไมค์ราคาหลักพันได้นะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคนที่ใช้งานนะครับนะมีความสามารถที่จะปรับแต่งรายละเอียดของเสียงได้มากน้อยแค่ไหน นะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะราคา 6,900 บาทเท่านั้นนะครับที่ร้าน AT เครื่องเสียง สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับนะท่านใดสนใจสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะฮะนะสำหรับสินค้าตัวนี้นะฮะมีในสต็อกอยู่นะครับนะเพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่วันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจชุดคาราโอเกะนะฮะที่ใช้งานง่ายสำหรับชุด power mixer นะครับหรือใครอยากได้ทั้งชุดนะครับนะอยากได้ตู้ลำโพงด้วยนะครับนะก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะฮะเบื้องต้นนะครับหรือใครจะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับนะอันนี้เราไม่ดราม่านะครับเนาะนะฮะ ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับนะทักทายกันแลกเปลี่ยนความรู้นะครับนะในเบื้องต้นตัว power mixer นะครับนะถือว่าตัวไม่ใหญ่จริงๆนะครับนะอยู่ประมาณ30 กว่าเซนเองความกว้างนะครับ ความกว้างนะครับ ความลึกนะครับ ก็อยู่ประมาณ 30 เซนนะครับ30 เซนนะฮะพกพาง่ายนะครับนะ ตัวนี้น่าจะอยู่ 40 นะครับนะอยู่ 40 นะความกว้าง 40 ตรงนี้ 30 นะครับนะพอดีไม่เอาตลับเมตรมาวัดนะครับนะก็ถือว่าพกพาง่ายเลยนะฮะไม่หนักนะครับ คุณผู้หญิงนะฮะก็ใช้งานได้ดีนะฮะการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับนะการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากส่วนเอฟเฟกนะครับนะเอฟเฟกเราก็สามารถเลือกได้ตามโปรแกรมเลยนะครับ1-16 นะครับใครชอบนะฮะโปรแกรมไหนเสียงไหนนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลย EQ ก็ให้ความละเอียดของเสียงเพิ่มเข้ามานะครับอีก 7 band นะฮะและก็ในแต่ละ channel ก็อิสระอยู่แล้วนะครับนะมีทั้ง low mid high ปรับแต่งเสียงนะฮะ นะถือว่าให้มาคุ้มค่าเลยสำหรับตัวนี้นะฮะราคา 6,900 นะฮะทำให้ เครื่องเสียงหรือว่าเสียงที่คุณร้องออกมาได้เป็นเสียงที่ ดีนะครับใสแล้วก็ให้ความคมชัดในเรื่องของเสียงนะฮะนะสำหรับท่านที่อยากได้ร้องเพลงเสียงดีนะฮะผมแนะนำตัวนี้เลยนะฮะสามารถขับได้นะครับนะมั่นใจได้เลยนะฮะดอก 15 นิ้วนะฮะนะคู่หนึ่งแล้วก็ 12 นิ้วคู่หนึ่งนะฮะลงได้ที่ 4 โอห์มนะครับนะหรือจะเป็นดอก 18 นะครับโครงปั๊มก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับคู่หนึ่งตู้ 15 คู่หนึ่งตัวนี้เอาอยู่นะครับนะความดังโอ้โหนะครับกินขาดนะครับนะกินขาดนะถ้าเทียบกับ หลายๆตัวที่มา จัดชุดด้วยกันนะครับตัวนี้ให้เสียงที่ออกมาดีมากและเป็นสินค้าที่เพิ่งวางตลาดนะครับเพิ่งวางตลาดทำให้ ตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับสำหรับชุดนี้นะฮะหรือใครจะไปทำโฟล์กซองนะครับนะเล่นดนตรีสด แบบเปิดหมวกอะไรทำนองนี้นะฮะนะเครื่องดนตรี 2-3 ชิ้นเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้นะครับนะและการกินไฟก็กินน้อยนะครับน้ำกินไม่เยอะนะครับนะพกพาง่ายสะดวกสบายสำหรับท่านที่ อยากเอาไปข้างนอกนะครับนะ outdoor อะไรประมาณนี้นะฮะก็สามารถจัดได้เลยหรือว่าจะไปจัดกินเลี้ยง นะฮะคาราโอเกะนะฮะโต๊ะจีนประมาณ 20-30 โต๊ะตัวนี้เอาอยู่เลยนะครับนะบอกเลยเสียงไม่ธรรมดานะครับนะก็ขอแนะนำชุดนี้นะครับนะ power mixer นะครับตัวนี้เลยนะครับนะทั้งแรงทั้งเสียงดีแล้วก็สวยนะครับนะรูปลักษณ์สวยนะครับนะคุณภาพก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะมีระบบ Protect ป้องกัน ไฟ DC ออกลำโพงด้วยนะครับนะถ้าหากใครสนใจคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับนะในใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็รอติดตามชมคลิปต่อไปนะฮะในโอกาสหน้านะครับนะว่าจะมีสินค้าตัวไหนมาแนะนำเพื่อนๆบ้างนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ